สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง Paower Pao Channel ท่านผู้ชมเคยประสบปัญหา Play Store โหลดแอปพลิเคชันอื่นไม่ได้ไหมคะ เพาเจอบ่อยมาก และแล้วก็ค้นพบวิธีการแก้ไขง่ายนิดเดียวค่ะสำหรับระบบ Android นั้นสามารถทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ไปชมวิธีกันเลยค่ะ ระบบ Android เลือกที่ Play Store แล้วคลิก ถ้า iOS เลือกที่ App Store แล้วคลิกค่ะ ถึงหน้านี้ให้เลือกที่ขีด สาม ขีดจุดสีแดงๆ ตามวงกลมที่เพาทำไว้เลยนะคะ แล้วคลิกค่ะ พอถึงหน้านี้จะแสดงข้อความแจ้งเตือนไม่ต้องตกใจ ให้เลือกที่เครื่องหมายค้นหาแล้วคลิกค่ะ พอมาถึงหน้าบัญชี Google ของเราให้โฟกัสไปที่คำว่าแอปและเกมของฉันแล้วคลิกเลยค่ะ มาถึงหน้าแอปและเกมของฉันให้ท่านผู้ชมคลิกที่คำว่าคลัง แล้วรอสักครู่ค่ะ จะแสดงรายการแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเคยดาวน์โหลด แต่ดาวน์โหลดไม่สำเร็จ และนี่คือปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่ต้องการได้ วิธีการแก้ไขปัญหาก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ให้ท่านผู้ชมกากบาททุกแอปพลิเคชันออกให้หมดเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นวิธีการเคลียร์แอปพลิเคชันที่ค้างในคลังค่ะ สำหรับวิธีนี้เพาได้ทดลองใช้มาแล้วค่ะ ปรากฏว่าสามารถโหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการได้จริงๆ แต่ถ้าใครทำตามแล้วไม่สำเร็จ ให้วิเคราะห์ไปเลยว่าอาจจะเป็นที่เวอร์ชั่นของมือถือค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิป เพาขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ต่อไปอยากให้เพาทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ